สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับสำหรับในชุดสรุปนี้ก็หลุดก็พลาดไปนะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าท่านไหนเป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงนะครับอ่าผมก็ให้แปดไปตัวเดียวนะครับเนาะอ่าใครเป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงนะฮะเนาะก็จะได้ในชุดนี้ไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเนาะนี่แหละนะครับ ให้แปดตัวเดียวเสียดายเม็ดเดียวนะครับเนาะแปดหนึ่งออกมาแปดศูนย์นะครับให้ไปหกหกมาห้าห้านะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะใครที่ติดตามผมนะก็จะได้ในชุดนั้นไปนะครับก็มาดูในสูตรนะครับสูตรก็จะมีสูตรที่หลุดก็มีนะฮะเนาะสูตรที่หลุดนะครับแต่ก็ตัวเด่นก็ยังมาอยู่สูตรที่เข้าก็มีนะครับสูตรนี้ก็อ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปรับปรุงกันไปนะครับเนาะนี่ เนาะซึ่งมันก็ชนกันในที่ในหกกับแปดเนาะเนี่ย มีหกกับแปดนะครับ อันนี้เป็นสูตรตรงๆเนาะอ่านั่นแหละนะครับแล้วก็มาในที่นะครับมาในศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดแปดศูนย์นะอ่ะก็ในคลิปนี้ก็จะมาดูในสามสูตรนะครับสูตรนี้อ่าสูตรที่เข้านะฮะแล้วก็สูตรสองตัวตรงๆบนล่างนะครับนะ แล้วก็ในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับนั่นแหละเจ็ดไม่มามันก็เป็นเลขใกล้เคียงนะครับมันก็เป็นแปดเนาะที่มานะครับ อ่ะมาดูกันนะครับมาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปรับปรุงกันไปเนาะเรามาหาในงวดล่าสุดนะครับสลับในสูตร สูตรเดิมเลยนะครับที่เคยใช้กันอยู่นะฮะก็นำผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่เก้า เก้าหก เก้าหกห้า ห้า ศูนย์แปดนะครับอ่ะเก้าหกห้าห้าศูนย์แปดนะฮะซึ่งสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้นะครับในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่ ห้านะครับแล้วก็ในที่ในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับ หลักร้อยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับเนาะเก้าห้าเป็นสี่สิบห้านะครับเนาะห้าสองเป็นสิบนะครับเก้าห้าเป็นสี่สิบห้านะครับก็จะจับบวกกันเนาะก็จะตัดห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะอ่ะเป็นศูนย์ก็วันนี้ได้ศูนย์นะครับอืมได้ศูนย์กลับมาอีกแล้วนะครับเนาะ วิ่งตัวเดียวนะครับได้ศูนย์ อ๋อ ห้า ห้า ศูนย์ แปด อืมทำไมไม่ให้งวดที่แล้วนะศูนย์นะครับก็เท่าที่ดูนะครับศูนย์ให้ศูนย์มาหลังๆเนี่ยสองงวดติดๆเลยนะครับเนาะเนี่ย ให้ศูนย์มาไม่มาศูนย์นะครับแต่เป็นเลขอื่นเนาะอ่าเป็นเลขอื่นนะครับที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ก็ถ้าดูแบบเนี้ยมันก็จะเป็นสี่เนาะอ่าให้ศูนย์ไปมีสี่ให้ศูนย์ไปมีสี่หรืองวดนี้นะครับให้ศูนย์หรือจะมาศูนย์ถ้าศูนย์ไม่มานะครับอาจจะเป็นเก้าแล้วหนึ่งนะแต่ครั้งก่อนนี่ไม่มีทั้งเก้าทั้งหนึ่งเลยนะฮะที่ให้ไปศูนย์เนี่ย อืมนะครับช่วงนี้ดิถ้าให้ศูนย์นี่ไม่ค่อยมานะครับเนาะอ่ะหรือว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่ศูนย์จะมานะครับเนาะอ่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็เป็นศูนย์นะศูนย์มาสองงวดติดๆเลยนะครับ หรือจะมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะสูตรสองตัวนะครับสองตัวบนล่างตรงๆเลยนะครับก็หลักหน่วยก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับในที่ในแปดเนาะ เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ แปดนะครับอ่ะในหลักหน่วยก็ยังมีในแปดอยู่เนาะอืมนะครับในหลักสิบไม่มีนะทั้งสองและก็สาม งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ขอให้มาแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับ อ่ะก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับ เก้า เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ แปดนะครับ หาในตัวเด่นสองตัวกันก่อนนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันจับบวกกันนะครับเก้าบวกกับหกเป็นสิบห้า ห้าบวกกับห้านะครับก็จะได้สิบก็ได้ศูนย์บวกด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับ ศูนย์บวกกับเจ็ดก็จะได้เจ็ดนะครับก็เพิ่มแต้มนะครับจากเจ็ดเป็นแปด เด่นสองตัวนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็จะนำในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่สี่นะครับ บวกสี่อ่ะบวกสี่นะครับขออภัยนะครับไม่ใช่คูณเด้อนะฮะ บวกสี่เข้าไปนะครับสี่บวกกับเก้านะครับเป็นสิบสาม อ่ะเพิ่มแต้มไปสาม สี่ ห้า หกนี่แหละ ในตำแหน่งตรงนี้นะครับมาในหลักหน่วยก็บ่อยอยู่นะครับหลักสิบ เจ็ดกับแปดนะครับหลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้า หกนะครับ เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หกนะครับอ่ะงวดที่แล้วหลุดนะฮะงวดที่แล้วหลุดนะหลังจากที่เข้ามาสองงวดติดๆเออมันเว้นมานะเนี่ยนะครับเข้าแล้วก็หลุดสองงวดเข้าสองงวดงวดนี้จะหลุดอีกหรือเปล่านะครับถ้าหลุดยังไงก็ติดหลักหน่วยสาม สี่ ห้า หกไว้แล้วกันนะครับเพราะว่างวดที่แล้วอ่ะแปดก็ยังมีอยู่นะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หกนะครับลองนำไปซื้อกันนะหรือจะมารอดูในสูตรนี้อ่านะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วในตำแหน่งตรงนี้ก็ชนกันในที่ในหก นะครับหกแล้วก็เจ็ดเนาะในตำแหน่งหลักหน่วยเนี่ยแล้วก็มานะครับอ่าหกกับแปดนะเออเนี่ยตำแหน่งที่มันชนกันหกกับแปด หก แปด เนี่ย อ่ะมาดูในงวดล่าสุดนะครับสูตรนี้เนาะอ่ามีสูตรนี้นะครับที่เข้าศูนย์แปด สูตรนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะฮะก็ใช้มาก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับงวดที่แล้วเป็นเก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า ห้านี่ออกบ่อยนะครับเนาะอืมห้า ห้ามาห้า ห้ามาห้า ห้าเนาะเลขวันพระนะครับเนาะ หามาดูดีนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับเราก็นำผลในงวด ที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า หก ห้า ห้านะครับศูนย์ แปด เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ แปดนะครับ ก็เราจะหาในตัวเด่นสองตัวกันก่อนนะครับในตัวเด่นสองตัวนี่นะฮะแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับ เก้า แปดนะครับเป็นเจ็ดสิบสองเนาะก็ได้สองแล้วตัวแรกนะครับ ในหลักหมื่นนะครับเราจะคูณด้วยเลขคงที่ห้าแล้วก็เก้านะครับ หก เก้านะครับหก เก้าก็จะได้ห้าสิบสี่นะฮะเนาะ หก ห้าเป็นสามสิบนะฮะจับบวกกันศูนย์บวกกับสี่ก็จะเป็นสี่นะฮะได้ตัวเด่นสองตัวกันแล้วสองแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในตัวเด่นนะฮะอีก สี่ตัวนะฮะที่จะมาจับเลยก็จะเป็นในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด แปด เก้านะครับ และหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ เก้า เจ็ดเป็นหกสิบสามนะครับเก้า แปดเป็นเจ็ดสิบสอง เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะฮะแปด ห้า สี่สิบ ก็จะได้นะครับสอง สี่นะฮะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับเนาะ สองกับสี่นะครับในตัวเด่นในหลักสิบนะครับหลักหน่วยเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับถ้าดูในสูตรเมื่อกี้นะครับก็มีชนกันนะครับเลขเด่นๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวจะเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วชนหกกับแปดนะงวดนี้ชนในที่ในสามนะครับอ่าหรือว่าสามจะมาในหลักหน่วยนะครับ นี่แต่ตัวนี้ก็มีสี่ด้วยนะครับหรือจะเน้นสามกับสี่นะครับในหลักหน่วยเนาะอ่าในหลักสิบก็หาตัวมาจับนะครับเนาะอืมแต่ในเนี้ย ก็อ่ะมีสูตรเลขวิ่งเนาะสูตรเลขวิ่งก็ให้ศูนย์นะครับ สูตรนี้ก็จับไปนะครับสอง สาม สอง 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 หนึ่ง สอง ศูนย์นะฮะสี่ สาม สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์นะครับถ้ามันชนกันก็คือสามนะครับหรือว่างวดนี้จะเน้นสามนะฮะเน้นสามเนาะแล้วก็ศูนย์นะมีศูนย์เลขวิ่งด้วยนะครับศูนย์เนี่ย นะครับ ก็หรือจะรอไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในชุดสรุปนะครับเนาะเนาะชุดสรุปก็ได้ดูติดตามนะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับอ่ะก็สูตรนี้ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับเนาะสูตรนี้นะครับสองตัวเนาะอ่ะจับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ ตัวเจาะไม่เข้าบางงวดนี่ก็มีตัวเด่นสี่ตัวตรงเนี้ยนะครับก็ยังเข้าอยู่เนาะในงวดล่าสุดนี่แหละนะว่าจะยังเดินดีจะยังเข้าต่ออีกไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะเออครั้งก่อนเขาเข้าศูนย์แปดเนาะเออ นะถ้าออกศูนย์แปดถึงจะเข้านะสูตรนี้ รอบนี้ก็ศูนย์แปดอีกเออมันเลขมันออกตัวเดิมนี่นะครับเนาะวนศูนย์แปดกับห้าห้าอยู่นี่แหละนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ